Roithai Idea
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมฮาร์ทสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลกับรอยไทยไอเดียเช่นเคยนะครับวันนี้ภารกิจอาหารนานาชาติของเรานะครับจะนำเอาสุดยอดของอาหารอเมริกันแล้วก็สุดยอดของอาหารไทยมาผสมผสานกันนำเสนอเมนูเด็ดชื่อว่าชีสเบอร์เกอร์กะเพราเนื้อ นำเอาเนื้อวัวบดนะครับใส่เข้าไปในชามของเรานะฮะตามด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยจากนั้นใส่รอยไทยซอสผัดกะเพรานะครับสักประมาณครึ่งช้อนชาก่อนแล้วกันนะฮะ และที่สำคัญคือไข่แดงนะฮะขยำนะครับให้เข้ากันเมื่อทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วนะครับก็นำมาปั้นปั้นให้พอดีกับขนาดของขนมปังนะฮะของบันที่เราเตรียมไว้นะครับเมื่อกระทะของคุณร้อนได้ที่แล้วนะครับใส่น้ำมันมะกอกไปสักประมาณหนึ่งช้อนชา ก็นำเอาเนื้อนะครับที่เราปั้นไว้เรียบร้อยแล้ววางลงไปบนกระทะอย่างนี้ครับ ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งนาทีนะฮะแล้วค่อยกลับเบอร์เกอร์ของเรานะครับอย่างนี้ฮะ เราก็จัดการแกะชีสเลยนะฮะแล้วก็บรรจงวางลงบนแฮมเบอร์เกอร์ของเรานี่ครับน้ำซุปเนี่ยนะฮะเทลงบนกระทะที่ร้อน ให้เกิดเป็น steam นะฮะจากนั้นก็นำฝา ปิด เพื่อให้เขานึ่งนะฮะคลุกในตัวจากนั้นก็รอจัดจานพร้อมเสิร์ฟครับแล้วก็นำมาบรรจงวางไว้บน bun หรือขนมปังนะครับจากนั้นก็ตกแต่งนะฮะแตงดองหรือ pickle นะครับใบโหระพากรอบนะครับไทยป่นเนี่ยนะครับมาโรยรอบๆพร้อมแล้วครับที่จะเสิร์ฟชีสเบอร์เกอร์กะเพราเนื้อ ทำง่ายรวดเร็วแล้วก็อร่อยด้วยนะครับมีประโยชน์อีกต่างหากนะฮะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ
Ampolfood.